สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดนางรำนะ ยามเย็นๆค่ะลมทะเลดีดีนะคะ วางเสาไปหาดแม่หาดน้ำใส ตอนนี้อยู่หาดนางรำคนก็บ่ค่อยมีละค่ะ คนก็เริ่มกลับบ้านแล้ว แต่ว่าก็ยังมีอันนี้อยู่เดี๋ยวไปเบิ่งทะเลกันนะคะ ได้หมองนั่งดีคักนะยายพ่อยกับตะเทียน Don't kick sand together. Look, look.
That's the Iceland.
Why you not go pick something up? You not see anything on the floor here. เล่นน้ำตั้งแต่อันอยู่หาดน้ำใส3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงพุ่นก็ห้องก็ขึ้นอาบน้ำลมแห้งจักน้อยนะคะ ลมแห้งจักน้อย Right, Sophie, don't make yourself wet again, okay? บาดเบิ่งไปเบิ่งไปอ่านไปอุบัติเหตุที่เกิดจากการเล่นบานาน่าโบ๊ททางเรือจะไม่รับผิดชอบว่าซั่น Don't get อยู่หาดนางรำนะคะ หาดนางรำ Don't make yourself wet, okay? อาบน้ำจักว่าเท่าไหร่เท่าแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่แล้ว No, Matthew, don't do that. Listen, somebody gonna get in again and in there. Stop throw the silly thing in there. ห้องใส่ลูกหลายจนคอแห้งเบิดแล้ว อาหารเบิ่งหน้าแม่บ้านมาทาฮับน้องสาวอยู่ยังก็อู่ตะเภาได้ยังมาพาลูกมาเล่นนะคะอยู่อั่นหาดแม่ หาดนางรำนะคะ เด็กหน่อยกันเล่นคนเล่นน้ำก็ยังมีคนเล่นน้ำอยู่เล่นหลายอยู่ลมทะเล ที่ถามว่าเนี่ยดำเบิดแล้วล่ะค่ะบ่ต้องห่วงดอกเบิ่งสีเบิ่งสี <laughs> ไม่ต้องห่วงมาทะเลมันทำไมจะไม่ดำดำกลับไปกันนี่บ่เป็นหยังหรอกค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนปินไปเบิ่งบรรยากาศทางนี้อ้าวมันคือเป็นเบลอๆกูสิปรับอันนี้ได้ นี่นะคะ Right.
Yeah, don't do that. You have to. อ๋อสวัสดีค่ะ PPC อากาศดีจังที่กรุงเทพฝนตก จ้า อากาศดีค่ะ ตั้งแต่มายังฝนไม่ตก ถือว่าโชคดีนะคะ โชคดีอยู่ ลมแห้งจักหน่อยนะคะเด้อ ลมแห้งจักหน่อยป้าดขี้ดินเขามือถือ <laughs> ขี้ดินใต้เขามือถือ สวยนะคะ สวยสวยสวย ย่านเปียกอีกอยู่ก่อนสิกลับไปหาน้อง ถ่ายพอหอมปากหอมคอนะคะเนาะ เพราะว่าลมมันแห้ง แต่ก็อากาศดีค่ะว่าลมแห้งก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ แต่ว่าย่านมันเสียงดังอยู่ในวิดีโอ แล้วพ้อกันใหม่นะคะเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะ เดี๋ยวสิพาเที่ยวอีกนะคะ เดี๋ยวค่อยสิไปท่าอย่างก็ท่าอากาศยานนั่นอย่างก็อู่ตะเภานะคะพ้อกันนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อบินหาหมูบินก่อน